ดาราสาวหลั่งน้ำตาประกาศข่าวดีลงจากคานแล้ว ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมมีการอัปโหลดคลิปที่ชื่อ ฉันได้รับข้อเสนอขณะเดินทางไปญี่ปุ่น ในช่อง YouTube 'Nambora's Life Theater ซึ่งในคลิปนั้นได้เผยให้เห็นโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ของนักแสดงสาว นัมโบรา ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานในทริปเที่ยวญี่ปุ่น โดยนัมโบราได้เล่าว่า พอทานอาหารเสร็จ แฟนของฉันก็แอบเตรียมขอแต่งงาน ฉันตกใจมากจนน้ำตาไหล ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากจนร้องไห้ไม่หยุด นัมโบรายังได้ประกาศข่าวการแต่งงานของเธอ โดยเธอนั้นได้บอกว่า ฉันได้พบกับคนรักที่ดี และสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ฉันจะแสดงให้พวกคุณเห็นว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันในอนาคต ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ